ถามกันมาเยอะมากไอ้คนไข้ ปรึกษาให้แม่ปรึกษาให้พ่อ ให้ผู้สูงอายุ หรือว่าตัวเองนะยืนนานๆยืนแล้วมันปวดน่องแล้วมันเท้าบวม ขาบวมอย่างเงี้ยแก้ยังไงนะไม่ยากนะนี่เลยใช้นี่หมอนข้างเนี่ยนะ ทำตอนเย็นหรือทำตอนเลิกงานเนี่ยทำประกบกันอย่างเงี้ยนะ นอนทับอาจารย์ก็สอนบอกตลอดเลยนะว่าท่านี่ดีมากนะเบสิกมากเลยนะเนี่ย เอานอนทับอย่างเงี้ย เรานอนไปเลยนะอย่างงี้นะ ไม่ต้องหนุนหมอนก็ได้หรือหนุนหมอนก็ได้แล้วแต่เนี่ยให้นอนทับอย่างเงี้ยให้มันสูงนิดนึงเนี่ยสูงกว่า หัวใจเราอย่างเงี้ย นะเราก็กระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ดิ กดลงเบาๆกดลงไม่ต้องแรงนะแต่กระดกขึ้นในแรงนิดนึงเต็มที่นะ สัก10 ทีนะ ทำพร้อมกันก็ดีนะเวลาอันนี้เลิกงานแล้วก็ หมดคนไข้แล้วก็ลองทำดูนะ กดลงไม่ต้องแรงนะครับแต่หมายถึงว่าให้ ขึ้นแรงนิดหนึ่งอย่างเงี้ย นะเบาๆ7อย่างนี้นะประมาณสัก30 ที นะ เนี่ย9อย่างนี้นะเราก็ลองหมุนดูหมุนไปตามหมุน10 รอบอย่างเงี้ย พร้อมๆกันนะครับ หมุนนะมันจะดังหรือไม่ดังก็ไม่เป็นไรหมุนกลับ10 รอบ นะ หมุน อย่างนี้นะ เนี่ยทำเป็นดนตรีไปก็ได้เนี่ยแต่ความขึ้นนี่มันตึงนิดหนึ่ง นะแล้วก็นอนอย่างเงี้ยสักประมาณ15 นาที มันรู้สึกชาขาเนี่ยรู้สึกร้อนขาได้ดีมากเลย นะทำอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยนะ เราก็ลองเกร็งเข่าเรายกก้นดิ10 ทีเหมือนกัน นะ กระโดดปลายเท้าขึ้นเต็มที่อันนี้แก้เข่านะ ยืนน่องด้วย โอ้โหร้อนขามากอาจารย์ยืนทั้งวันเนี่ยอาจารย์ก็ทำทุกวันเนี่ย นะพอเสร็จแล้วเราก็ลองเอาขาเรานี่เขี่ยนะ ไม่ต้องลุกขึ้นมานะขี้เกียจอาจารย์จะลองเขี่ยดู นี่เอาหมอนข้างลงไปก่อนนะอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เพราะขี้เกียจลุก <coughs> อย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยเก็บ อย่างนี้นะเราก็ตั้งชั่นขาขึ้นมา <coughs> เอามือเนี่ย มาไว้ที่นี่ก็ได้ที่ท้ายทอยเนี่ยนะกระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้นะ ทางนี้ก็ได้เห็นชัดนะ เหมือนนวดท้ายทอยด้วยอย่างนี้นะ หนึ่งยกชันขาฝั่งนี้นะสอง สาม จับสองเลยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10อันนี้แก้สะโพกเลยนะอย่างนี้นะ เปลี่ยนกันกระโดดขึ้น โอ้โหตึงมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ประมาณนี้นะห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้โหนี่ นะแล้วก็ลอง ยืดดู หนึ่ง อันนี้พวกยืนมากๆนะลองทำทุกวันนะรับรอง เราจะไม่ค่อยสะสมโรค10ก็ค้างไว้ สัก10ทีนะหนึ่ง 9 10นะถ้าเป็นคนแก่ก็ลองจักรยานอากาศดู ลองทำตามเลยนะ รู้สึกว่า มันจะคลายลงเยอะเลยนะมันจะไม่สะสมโรค การขึ้นมา มายืดสะโพกบ้าง อย่างนี้ เอาเป็นเลข4นะ ตึงสลักเพชรมาก นี่ นะเราก็ลองยืดนี่นะจะจบละ อันนี้ไหลจะได้ไม่ติดเอาหงายมือขึ้นอย่างเงี้ย10 ทีนะ เพราะยืนมากไง เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตะแคงตัวนะตะแคงตัวลุกขึ้นอย่างนี้อันนี้ท่านี้ นี่แฮมสตริงไทยมากอย่างนี้เลย จับที่เข่าไว้ก่อน เนี่ยแค่ตึงนะ ไล่ลงไป อาจารย์ก้มไม่ได้นะ คือก้มไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันผิดปกติมากไม่ต้องให้ถึงนะ เสร็จแล้วก็ลองมานี่ดูขาถ้าใครเข่าไม่เสื่อมก็ลองนี่ดูนี่อย่างนี้ นะเราก็ลอง จับดูค่อยๆไล่ไป ก้มไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆก้มลงไปมันตึงมากก็ไม่ต้องให้ถึงนะ เพราะว่าเวลาตอนเย็นๆเนี่ยมันจะตึงมาก เราใช้งานมาก ค่อยๆก้มลงไปอย่าไปกระแทกแรงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮะสัก5 ครั้ง1 2 3เนี่ยเท่าที่ได้นะ ตึงตรงนี้มาก นะก็5 ทีปล่อย ถ้าเข่าไม่เสื่อมก็ลองดูอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ก่อน10นะ ลงไป มันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะอาจารย์ก็ไม่ถึงไม่ใช่ว่าโอ้ยต้องให้ถึง ท่านี้ก็คือยืดแฮมสตริงนะ ตึงมาก เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลงมา ทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่สะสมเพราะว่าเราใช้งานมันมากบางทีบอกว่าทำงานเหนื่อยๆไม่มีเวลาเลยอาจารย์ก็ใช้เวลาสักประมาณ 2-3 นาทีให้รางวัลกับ ร่างกายที่เราใช้งานมันจะได้ไม่สะสมไม่ใช่ว่า เดี๋ยวฝนตกน้ำท่วมอะไรเนี่ย ไม่มีเวลาเรามัวแต่แบบยุ่งแต่คนอื่น นะจริงๆต้องยุ่งกับร่างกายเรานะให้เราเวลาเราทำงานเราก็มีสติเวลาเรากลับมาเราก็ให้รางวัลนะนึกถึงเสมอ เพราะร่างกายมันอยู่กับเรานะอย่าไปปล่อยให้มันสะสม นะ ช่วงล่าง มันก็จะได้พรุ่งนี้ได้ทำงานต่อนะครับ แชร์ด้วยแล้วก็ออกด้วย นะ